สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD ทุกๆทีจ่าจะระวังในการใส่เครื่องแบบออกมาพูดเรื่องบางสิ่งบางอย่างนะครับ แต่วันนี้ก็คงทนไม่ได้ละเพราะว่ามันจะพูดมาจากใจของทหารนะครับ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องใส่ สู้เพื่อประเทศชาติใดก็แล้วแต่นะครับ แต่ด้วยใจของการที่เป็นทหารและเข้าใจกับผู้ถูกกระทำ แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับ ผู้กระทำ และจ่าเชื่อว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันจะมีขึ้นมาอีกเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะไม่มี วันหมดไป กองทัพอเมริกามีปัญหาคล้ายๆแบบนี้ไหมมีครับ แต่เราไม่มีเนื้อที่ให้ครับ เราเด็ดขาดกับเรื่องเหล่านี้ คนที่อยู่ในกองทัพก็จะเกรงกลัวในการทำอะไรงี่เง่างี่เง่าแบบนี้ที่ มันไม่น่าจะเกิดขึ้น มันไม่น่าจะเกิดขึ้น นะ แล้วทุกครั้งเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เสียหายกับ ทางกองทัพของตัวกองทัพเองและ ภาพลักษณ์ของกองทัพเอง แต่เมื่อไหร่มันจะเป็นครั้งสุดท้ายมันยากมากครับ จิตใจคนเราแต่ละคนเนี่ยมัน ถึงแม้จะมีกองทัพที่สั่งสอนนะครับ สอนให้เป็น บุคลากรที่ดีเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดี แต่มันก็จะมีบางตัวนะครับ ที่ทำตัวนิสัยเร็วๆแย่ๆอย่างนี้ เห็นแล้วก็น่าสงสารนะครับ แล้วมันสงสารตรงนี้ครับ เมื่อ มีคนที่อยู่ในประเทศไทย ติดต่อมาถึงจ่า มันมองภาพเหมือนเขาไม่มีที่พึ่งแล้วอะ คนใกล้ตัวเจ้าหน้าที่ใกล้ตัวเขามันไม่มีที่พึ่งแล้วอะ เขาก็คิดว่าเราคงเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนปากเสียงที่เราอาจจะมีกระตุ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ แล้ว เราเห็นแบบนี้เราอยู่นิ่งไม่ได้เลยครับ เราเข้าใจความรู้สึกหัวอกของคนที่ส่งข้อความนี้มาให้จ่าเดี๋ยวจ่าจะอ่านให้ฟัง เราก็คงเข้าใจแล้วว่า เขาคงหมดที่พึ่งจริงๆ เขาคงหมดศรัทธาในความยุติธรรมต่างๆ นานาของที่เจ้าหน้าที่ หรือว่าทางการจะทำได้ให้กับเขา เขาถึงติดต่อมาหาจ่าเพราะจ่าก็ไม่รู้จักเขาไม่ได้รู้จักกันเป็นแบบเป็นการส่วนตัว แต่เมื่อเขาส่งข้อความมาเราก็อ่านนะครับ แล้วมันทำให้เรานึกถึงเลยว่า มันมีระบบที่ไทยก็เยอะที่จะมาถึงตัวจ่าเพราะจ่าทำอะไรแก้ไขอะไรก็ไม่ได้ ได้แต่ทำคลิป และก็หวังว่าจะมีบางคนบางท่าน ลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ถูกต้อง ท่านคนนี้ได้ส่งข้อความมาครับ ล่าสุดเมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมาเลยค่ะ พี่ชายหนู กับเพื่อนพลทหารประมาณ10 คน หัวใจเป็นพี่เป็นน้องกันนะ โดนนายสิบกับจ่ากองร้อยที่ดื่มเหล้าจนมีอาการเมามา สั่งเรียกรวมกลางดึก สั่งให้ถอดเสื้อผ้า สิ่งนี้นะ พวกนี้ เขาไม่ได้จิตวิปริตแต่เคยถูกกระทำมาก่อนจากรุ่นสู่รุ่นจากก่อนอาจจะเป็นข้ามรุ่นแต่มันเป็นพฤติกรรมที่เขาเคยประสบมาก่อน และพวกนี้ก็จะมาทำต่อ ในอดีตจ่าก็เจออะไรที่งี่เง่างี่เง่าเยอะแยะไปหมด แต่เราฝังใจเลยว่า ในรุ่นของเราต่อไปเนี่ยเราจะไม่ไปทำต่อเพราะมันผิดวิปริตทุกๆอย่าง มันไม่มีใครมาทำกันหรอกสั่งพลทหารไปถอดเสื้อผ้า สั่งพลทหารชักน้ำ แล้วกินมึงบ้าหรือเปล่า มึงใช้อะไรคิดมึงทำอย่างนี้กับพ่อแม่มึงไหม มึงทำแบบนี้กับคนที่มึงรักไหมน้องๆเขาก็มีจิตหัวใจ สั่งให้ถอดเสื้อผ้าแล้วให้ยืนตากฝนประมาณ6 ชั่วโมง ทั้งๆที่อากาศหนาวเย็นมากค่ะระหว่างตากฝนก็โดนทั้งตบทั้งเตะทั้งกระทืบ แต่ละคนโดนปางตายกันทุกคนเลยค่ะ หลายคนโดนทำร้ายจนหลับตา หลับคาตีนจ่ากับนายสิบเลยค่ะ พี่ชายหนูเป็นพลทหารอยู่ที่ค่ายอดิศรม 4025 รออผมไม่รู้ว่ารออคืออะไรนะจังหวัดสระบุรีค่ะ แต่ทางหน่วยเขาให้ไปประจำอยู่ที่ฐานปฏิบัติการ นอแลอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่ก็หนาวเนี่ยกลางคืนอากาศจะหนาวเย็นมากเวลาจ่าเมามาจะเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยค่ะ <sighs> อ่านไปก็ยิ่งเศร้าใจนะ เวลาจ่าเมามาจะเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยค่ะพลทหารโดนทำร้ายหนักทุกคนเลยค่ะ ทั้งเตะทั้งต่อยทั้งกระทืบค่ะเขาจะทำแบบไม่ค่อยให้มีแผลข้างนอกค่ะ แต่ข้างในคือปวดร้าวซี่โครงไปหมดเลยค่ะ บางคนช็อกไปแล้ว ก็โดนจับขึ้นมาต่อยมาเตะต่อค่ะหนูไม่รู้จะไปพึ่งใคร มันเจ็บจี๊ดมากหนูไม่รู้จะไปพึ่งใคร มันเจ็บจี๊ดมากหนูไม่รู้จะไปพึ่งใคร มันไม่ใช่กรณีแค่อย่างนี้นะเราเห็นได้เลยว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ประชาชนหมดทางพึ่งกับเจ้าหน้าที่ต้องไปพึ่งสื่อ ต้องไปพึ่งกันจอมพลัง ต้องไปพึ่งโหนกระแส เพื่อเรียกร้องความยุติธรรม หนูไม่รู้จะไปพึ่งใคร บ้านหนูอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ ครอบครัวยากหนูยากจน หนูขอให้เพจสายไหมต้องรอดช่วยเป็นกระบอกเสียงให้ พี่หนูกับพวกเพื่อนเขาหน่อยนะคะ เรามาอยู่ในถึงระดับที่ เรียกร้องความยุติธรรมที่ไม่ได้อยู่ในจิตใต้สำนึกของเจ้าหน้าที่ หรือว่าอาจจะมีแต่ว่ามีกำลัง มีอำนาจมืดที่ปกปิดเพราะไม่อยากให้เรื่องมันแดง บางครั้งเนี่ยการที่ เอาขยะมาอยู่ใต้พรมมันเนี่ย มันถึงเวลาแล้วครับ อะไรเน่าก็ต้องบอกว่าเน่ามันเหม็นจริงๆมันเหม็นเหม็นมากๆมันเหม็นแล้วมันต้องถึงเวลาที่ต้องล้างบางต้องทำความสะอาดต้องหยุดครับ ไม่ได้พูดว่ากองทัพอเมริกา perfect กองทัพอเมริกา มีปัญหาแบบนี้มี แต่เรามีขั้นตอนที่เด็ดขาดเราสอนให้น้องๆบอกเป็นหูเป็นตาดูแลทั้งเพื่อนดูแลทั้งองค์กรดูแลทั้งทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง และถ้ารู้แล้วไม่บอกคนนั้นก็มีความผิดเช่นกัน ไม่ปกปิดกันไม่ช่วยพี่ไม่ช่วยนายไม่ช่วยน้อง ผิดคือผิดถูกคือถูก เมื่อไหร่มันจะหมดไปวะ โกงกินคอร์รัปชัน เอาเรารัดเอาเปรียบคน มันจี๊ดมากๆอ่ะ หนูไม่มีที่พึ่งหนูเป็นครอบครัวยากจน มันใช่เหรอวะ สงสารเจ้าหน้าที่ดีๆอ่ะ เจ้าหน้าที่ที่เขาทำด้วยกำลังใจทำด้วยที่ดูแลน้องๆสู้กันไปด้วยกันแต่มันจะมีบางตัวเนี่ยหลุดออกมา 2-3 ตัวหลุดออกมาเนี่ย แล้วกรณีแบบนี้เนี่ย เขาก็แก้ไขอะไรไม่ได้ แล้วน้องๆทั้ง10 คนเนี่ยมันใช่เหรอ ให้เขามาถอดเสื้อผ้า มึงจะสอนหลักสูตรอะไรของมึงอ่ะ โอ้ตายแล้วก็ไอ้คนที่ถ่ายรูปเนี่ยขออภัยนะผมไม่รู้นะคนถ่ายรูปเนี่ย มันจิตใต้สำนึก คุณไม่มีใครพูดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เหรอวะมันไม่ควรทำเหรอวะ ทำไมต้องไปคอยตาม กับสิ่งที่มันไม่ใช่อยู่แล้ว คุณก็รู้อยู่แล้วถ้ามันเรื่องมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็ต้องขอบคุณนะไอ้คนถ่ายรูปเนี่ยถึงแม้ไม่พูดอะไรแต่คุณก็ทำให้เราได้เห็นนะว่ามันมีจริงอะ แล้วถ้าผม over reaction หรือว่า over acting ไปขออภัยจริง แต่มันแม่งแบบ ไม่รู้จะเอาคำพูดไหนมาพูดแล้วอะ <sighs> จบกัน